เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะฮะ จากครั้งที่แล้วเนี่ยนะฮะ เราเตรียมเหรียญไว้ไม่เท่าไหร่
มันเหรียญไม่พอล้วงไม่เจอด้วยครับ
ตอนนี้แม่งมาเป็นล้านเลยครับ
มาแล้วครับ อันนี้เป็นเหรียญโทเค็นนะ ต้องบอกก่อนว่าเหรียญละ10
ใช่ครับเป็นโทเค็น
บาทนะครับผมก
ใช่ครับ และชีวิตหนึ่งนี่แดกไป3 เหรียญครับ
็ เหรียญสาม
ที่เห็นอยู่นี่คือ180 บาทครับ เราจะมาหมดกับเกมอะไรครับ
นี่คือ
เกมที่เห็นอยู่นี่ครับคือ Dark Escape 4D นะฮะ
4D นะครับ เราต้องแนะนำคำว่า 4D กันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ระบบของเครื่องเนี่ย
ใช่ครับ
มันมี
มันมีการจับชีพจร
ตาเต้นหัวใจนะครับผม
ให้เรารู้ว่าเรา panic เรากดดันหรือยังนะฮะ
เราป๊อตหรือยัง
และข้างหลังถ่ายไปทางด้านหลังครับ
ผ่านไปด้านหลังครับ
ด้านหลังแม่งมืดครับมองไม่เห็น
มัน เอาเป็นว่า
อันนี้นี่เห็น
มันมีช่องปล่อยลมนะครับ
พัดลมครับ
เหมือนลมลดต้นคอนะครับ เหมือนปีศาจแม่งมาหายใจลดข้างหลังนะครับทางด้านหน้านี้นะครับ
ด้านหน้านะครับ
ถ่ายข้างบนครับ
ด้านบนครับด้านบน
มีลมเป่าหน้าด้วยครับ
มีลมเป่าหน้าด้วยนะครับ
และเก้าอี้ก็ขาดไม่ได้ครับ เก้าอี้แม่งสั่นได้ครับ
สำคัญมากมันสั่นได้ครับผม
สั่นไม่สั่นดูนะครับดูเดี๋ยวผมแตะ
ดูนะครับ แต่นะโอ้โห
ไอ้นั่นมึงสั่นกล้อง เราจะเหรียญหยอดเหรียญ
หยอดเหรียญ
เราจะเหรียญหยอดทั้งหมดเลยนะฮะโอเค
มึงหยอดหมดเลยเหรอ
หมดเลยครับ
หมดเลยนะครับ
เราจะมาดูกันว่าเราจะ survival ไปถึง ด่านไหนนะฮะ
เฮ้ยนี่มันต้อนรับขนาดไหนดูขนาดที่หยอดเหรียญมันยัง HK เลยเอาแต่ไม่มี R
SRK
จำนวนเครดิตเพิ่มขึ้นนะครับเรื่อยๆนะฮะ
เอาให้แม่งขี้แตกกันไปเลยนะ
18 เหรียญแล้วท่านผู้ชมครับนะฮะ
ขออนุญาตนั่งครับเมื่อย
โอเคเรากดสตาร์ท
เราจะมีระบบเกมให้ดูก่อนเล็กน้อยนะครับ
เราเปลี่ยนเป็น
ชูดูแล้ว
2D เพื่อไม่ให้ภาพมันเบลอๆนะฮะ
เอาไปถึง
เราจะมาเล่น R for first time player ไม่เอาครับเราเคยผ่านมาแล้วครับ
เราเคยผ่านเรานี่ดีกว่าคุณ
มึงใช้คำว่าเราเคยผ่านเลยครับ
คาบินก็ได้ครับ
คาบินเลยครับ
คาบินนี่เป็นลูกน้องแบทแมนนะฮะ
นะ
จัดมันโลบิน
นั่นมันโรบิน
เอาละ
ทำไมหัวใจมันเต้นเร็ว
กู panic กูยังไม่ทันเล่นกูก็ panic แล้ว ระวังหายใจรดต้นคอนะ
มึงอย่าให้กูหัวเราะเดี๋ยวกล้องสั่น เอาแล้วครับโอ้ยเป็นเก้าอี้สั่นนะครับ
มึงตดเหรอ นี่ครับเราเป็นผู้ถูกเลือกนะฮะให้มาเล่นเกมนะครับ
Want to go home ด้วยนะครับ
นี่เราได้ปืนอะไรครับเนี่ย
ปืนลอยได้
แม็กนัม
ไม่เอาปืนนี้ได้ไหมอ่ะยิงหน้า
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยลมมาแล้ว
โอ๊ยกูหนาว
มึงจะเป่าคอ
มึงดูชิป
ไอ้เหี้ย
โอ้ยแม่งไม่ใช่ปืน
เฮ้ยแล้วมันไม่รู้อะ
โอ้ย
เฮ้ยของใครสีแดงของใครสีน้ำเงินวะ
เฮ้ย
เอาละครับโอ้ย โอ้ย
โอ้ย
ไอสัตว์ขนาดกูดูจอเล็กกันแน่เลย
ไอ้ขวด
ไอ้ขวด
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงอย่าสั่น
โอ้ย
ไม่ต้องให้คนอื่นแม็กนัมด้วย
หัวครับหัวหัว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มันยิงช้าจังวะ
เฮ้ย สัตว์มือหยุด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่มีคนโทรเข้านะครับ
โทรไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เวลาเลย
ทำไมกูยิงไม่โดนเลยวะ
โอ้ย
เฮ้ยอย่านะ
เฮ้ยเฮ้ย
มึงอย่านะเก็บปืน
SMG
machine gun นะครับผม
กูรัวทีเนี้ยกูรัว
เอ้
นี่หว่า
ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น
เฮ้ยตัวนู้นตัวนู้น
มึงไม่แบ่งกันยิงวะ
มันต้อง combo
มันต้องยิงพร้อมกันน่ะ
เออเอาละ
ใช่นะครับถ้าไม่ยิงพร้อมกัน damage มันจะต่ำนะครับผม
ตอนนี้กูเหมือนดูหนังส่วนตัวเฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบน
เออ
ทางนู้นทางนู้น
แม่งเลย
มึงอย่าตกใจดิวะ
อย่าอ้วกอย่าอ้วก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตัด
สตาร์ทสตาร์ท
เอ้ย เอ้ย
ดูตาเต้นหัวใจ
เอ้ย
กูว่าต้องมีกู
นะครับ
เอ้ย
ว่าต้องมีโผล่มาค่อยๆเดิน
ไม
มึงอย่าเร็ว
่
ข้างหลังข้างหลังไม่เป่าลมใส่ฟังแล้ว
เอ้ย
เช็ด
โอ้ย มึงเหลืออีกกี่ชีวิต
รัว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 
เฮ้ย
โอ้เต็มหน้าเลย
อ้าวเชี่ยตายตาย มีการ
โอ้ย
continue ทันทีทันใดนะครับ
เอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะ
โอ้ ล้มใส่หน้าใครตดอ่ะ
อุ้ย โอ้ยเดิน
นี่คุณเลือกขวาอะไร
เอ้ย
ทำไมมึงเลือกไม่ถามกูวะ
น้ำตาไหล โอ้ยมึงจะสั่นเลย
ข้างหลังมันลม
เอ้ย
มึงอย่าสั่น
มันพัดข้างหลัง
เอ้ยลมอีกแล้วปิดตา
ลง
ลมพัดข้างหลังลมพัดข้างหลัง
เอ้ย
โอเคไม่เป็นไร
โบนัส
โบนัสไลท์โบนัสไลท์
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอือ
เออ
ไอ้ใจมือไป โอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
ใครมาพูดอะไรหลังกูเนี่ย
มึงดูชีพจรกู
โอ้ย
ชีพจรกูวัดไม่ได้แล้ว
เออ panic ครับ
Panic เข็ดแล้ว panic แล้วโอ้130อ่ะ ดูฝั่งนู้นแม่ง 102อ่ะ
โอ้ยลม ลมลมลม
เฮ้ย
เฮ้ย
รอบดีวะ
โอ้ย
เฮ้ยมือ เฮ้ย
ตายตาย
โอ้ยโอ้ย หมดได้แล้ว
อันนี้เป็นอ้อ
เฮ้ย
มหกรรมแย่งเมียกันนะเป็นมือที่3นะ
ไอสัตว์ไม่ใช่สามเลย
กูว่าแม่งมากกว่าสาม
ดูชีพจรกู
แม่งมาอย่างเยอะเลยครับ
ทำไมมึงใจเย็นจังวะมึงดูชีพจรกูดิ
กูกำหลวม
เอามึงกำแน่นๆดิอย่าขี้โกงดิ
เอ้ย
เช็ดเด้
โอ้
โหเงินเป็นก้อน
เงิน อ้ว
ปืนมึงเบาจังวะเฮ้ย
เฮ้ย
แม่งเลย
เฮ้ยอะไร
อะไรโอ
โอ้้ตัวแม่งใหญ่
ย
โอ้ยโอ้
อุ้ยอุ้ย ลมเข้าตา
เฮ้ย
เฮ้ย มึงตายมึงตายมึงตาย
เฮ้ยยิงแม่งเลือดไม่ลดว่ะ
อ้าว
โอ้ โอ้ย
เฮ้ยลดแล้วลดแล้วลดแล้ว เออ
เออ ตาย
หมดแล้ว
หมดแล้วครับมันหมดแล้ว
หมดแล้วเอ้ยขาขาขา
หมดที่บอลที่บอล
เฮ้ย เลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ใกล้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  เฮ้ยเฮ้ยล้มแล้วล้ม
ตายตายมึงตาย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ rocket launcher
โอ้ย
เก็บดิเฮ้ย
เอาไม่เก็บอ่ะ
เฮ้ยมึงไม่เก็บเลย
เฮ้ย
โอ้ยเก็บ rocket launcher
เอา
มึงเก็บมึง
เก็บ
เก็บเร็วเก็บ
เก็บ
เออลอยมา
เออ rocket launcher แล้วนะครับ
โอ้ยเอ้ยเอ้ยข้างหลังเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ยิง
เฮ้ย
ยิงเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย
เรื่องจะรถ กระโจนหาพี่เลย
กระโดด
เฮ้ยสุด
เฮ้ยเฮ้ยแขนแขนแขน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน
แก
เฮ้ย
เออ
โอ้
เอ้ยเอา
ตายแล้ว จะโดนหรือวะ
เฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
จะตายแล้วจะตายแล้วกูขอกลับไปปืนก่อนได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัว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 เฮ้ย
แม่งมีหน้าเลย
เฮ้ยหัว
เย
เย้
้ โอ้
อย่าตื่นนะมึงอย่าตื่น
เอ้ย
ยังอีก ยังอีก เออรี่ โอ้ยบอสไม่ตาย
มึงจะยังไม่ตาย
เอา
สัตว์เอ้ย
ติดเหรอติดเหรอ
ติดเหรอติดเหรอ
เอา
กูหวังว่ามันคงจะตายแล้วนะครับ
เย้
กำลี
เอ้ย
อุ้ย
เอา โอ้ยแม่งตายอย่างยากอ่ะ
โอ้
เยสซอส
โอเค
เป็นไง โอ้ เป็นไง
โอ้
ทำไมกูแพ้อีกกับมึง เฮ้ย
โอ้ย
เป็นไง teamwork rating นะครับผม 100% กันเลยทีเดียวนะฮะ
มึงยังจะต่ออีกเหรอ
โอเคแถมอีกด่านหนึ่งนะฮะอันนี้นะครับ
แลบเหรอแลบ
อันนี้ดีกว่าครับ
ได้ อันนี้ก็ได้
กิฟ
อยากชิงกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมลมเข้าข้างหลัง
จะมายืนจังก้าทำไมเนี่ย
กูเล็ง
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยทำไมมันยาวขึ้น
ย
กูขอเล็งข้างล่างแล้วกัน
เฮ้ย
แม่งเป่าลมใส่หน้ากู
เฮีย
ตัวเชี่ยเลยเนี่ย โอ้แพนิคเลยนะครับ
เอ้ยมาอีกแล้ว
ลมเฮ้ยอย่าเป่ากู
ลงอีกแล้ว
อย่านะ หัวข้างเฮ้ยทำไมไฟแรงวะ โอ้ยไม่มีร้องด้วย เฮ้ยเออ เฮ้ยมา
มึงอย่าทิ้งกู
ไอ้นี่มึงเหมือนมึงยืนเฉยๆเลยว่ะ
ล้มล้มเป่าล้ม
เฮ้ย
กระจก
ล้ม
เฮ้ย
เออโอ๊ย
กูตาย
ทำไมมันเจ็บ
กูตายแล้ว
ไม่มาเราเองไม่มีทางรู้นะฮะโอเค
ต้องเล่นนะครับผม
ไปแล้ว